เริ่มจากตัวของ Clorinde Clorinde เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟฟ้าใช้ดาบเป็นอาวุธ ภาพรวมของตัวละครนี้จะเป็น damage DPS ธาตุไฟฟ้านะครับและจะมีความเกี่ยวข้องกับบวกมันทาชีวันแบบเดียวกับเลชิโนบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ตัวละครนี้ค่าพลังชีวิตกับค่าพลังโจมตีจะเป็นค่าสำคัญที่เราต้องหาให้กับตัวละครนี้ และ Clorinde จะเติบโตเป็นอัตราคีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการโจมตีปกติ Clorinde จะโจมตีปกติได้ทั้งหมด 5 ครั้ง สกิลธาตุเมื่อกดใช้จะเข้าสู่โหมดลาดตระเวน ซึ่งจะเปลี่ยนให้การโจมตีปกติของ Clorinde เป็น damage ธาตุไฟฟ้า สถานะตรงนี้จะเรียกว่า Swift Punch นะครับที่ไม่สามารถซ้อนทับด้วยธาตุอื่นได้สำหรับใครที่มีคำถามที่ว่า Clorinde เล่นกับเบนเน็ต C6 ได้ไหมเล่นได้แน่นอนนะครับนอกจากนั้นในโหมดนี้ Clorinde จะไม่สามารถชาร์จโจมตีได้ และตอนที่ใช้สกิลธาตุตัวของ Clorinde จะพุ่งมาโจมตีด้วยนั่นเอง สถานะนี้จะเรียกว่า Impale the Night โดยผมขอสรุปวิธีการใช้งานสกิลธาตุคร่าวๆไว้แบบนี้นะครับถ้ากดใช้สกิลธาตุและโจมตีปกติจะไปทำ damage เป็นธาตุไฟฟ้า พร้อมกับติดสถานะบวกพันธะชีวันทันทีนะครับตรงส่วนนี้ค่าพลังชีวิตสูงสุดของเราจะได้ใช้ตรงนี้นี่แหละแต่หากกดใช้สกิลธาตุอีกครั้งหนึ่งขณะอยู่ในโหมดนี้ เราจะพุ่งไปข้างหน้าทำ damage ธาตุไฟฟ้าพร้อมกับ heal ทันทีนะครับยิ่งเราติดบวกพันธะชีวันเยอะแค่ไหน เราก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นตามนั้นนะครับเช่นเดียวกันถ้าตอนนั้นเราติดบ่วงพันธะชีวันเยอะแค่ไหน เราก็จะ heal ได้เยอะขึ้นเหมือนกันนั่นเองตัว damage จากสกิลธาตุจะคิดเป็น damage ที่เกิดจากการโจมตีปกตินะครับฉะนั้นในตอนนี้เราก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า Clorinde น่าจะต้องอัพเลเวลการโจมตีปกติควบคู่ไปกับสกิลธาตุนะครับและด้วยความที่ Clorinde เป็นตัวละครจากฟอนเทนช่วงเวลาหนึ่งหลังจากที่ใช้สกิลธาตุแล้ว Clorinde ทำ damage ด้วยพลังปฐมภูมิที่เป็นพลังสสารนะครับส่วนท่าไม้ตายหลังจากกดใช้จะเป็นการมอบบวกพันธะชีวันให้แก่ตัวเอง หรือว่าตัวของ Clorinde นั่นแหละนะครับตามพลังชีวิตสูงสุดของ Clorinde พร้อมกับทำ damage ไฟฟ้าแบบ AOE ด้วยนะครับตอนเราใครจะอัพเลเวลพรสวรรค์ของ Clorinde ทางเราคิดว่าน่าจะคล้ายกับตัวของนาเวียนะครับเป็นในสกิลธาตุกับโจมตีปกติ ส่วนท่าไม้ตายเอามาเพื่อเสริมให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์ติดตัว จริงๆก็มีพูดไปบ้างแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับพรสวรรค์ติดตัวอันแรกหลังจากที่ตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้เคียงทำให้เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟฟ้าแก่ศัตรู การโจมตีปกติและท่าไม้ตายของ Clorinde จะทำ damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตี 20% ของ Clorinde เป็นเวลา 15 วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถ stack ได้มากสุด 3 stack โดยแต่ละ stack จะคำนวณและเวลาแยกกัน และ damage ที่เกิดจากการโจมตีดังกล่าวของ Clorinde จะเพิ่มขึ้นได้สูงสุด 1,800 หน่วย ค่าพลังโจมตีที่เราหาให้ Clorinde จะใช้ตรงส่วนนี้นะครับพรสวรรค์ติดตัวอันที่ 2 หากบวกพันธะชีวันของ Clorinde มากกว่าหรือเท่ากับ 100% ของพลังชีวิตสูงสุด เมื่อค่าบ่มท้าชีวันของ Clorinde เพิ่มขึ้นหรือลดลง อัตราคีของ Clorinde จะเพิ่มขึ้น 10% เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่เป็นเวลา 15 วินาที stack ได้ 2 stack โดยแต่ละ stack จะคำนวณระยะเวลาแยกกัน นอกจากนี้สถานะลาดตระเวนของสกิลธาตุจะได้รับการเสริมพลังด้วยนะครับ ในช่วงเวลาต่อเนื่องสัดส่วนปริมาณการฟื้นฟูที่เปลี่ยนเป็นบวกพันธะชีวันจะเพิ่มขึ้นถึง 100%เลย และพรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายจะแสดงตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในฟอนเทนบน minimap ต่อมาเป็นเรื่องของกลุ่มดาวของ Clorinde นะครับเผื่อไว้สำหรับใครอยากจะปลดกลุ่มดาวเพิ่ม กลุ่มดาวหนึ่งในช่วงเวลาต่อเนื่องของสถานะลาดตระเวนของสกิลธาตุเมื่อ damage ไฟฟ้าที่เกิดจากการโจมตีปกติของ Clorinde โจมตีโดนศัตรูจะเรียกเงาลาดตระเวนออกมาในตำแหน่งใกล้เคียงของศัตรูเพื่อทำการโจมตีร่วมกัน 2 ครั้ง โดยสร้าง damage ไฟฟ้าเป็น 10% ของพลังโจมตีของ Clorinde นะครับ เอฟเฟกต์นี้ในทุก 1.2 วินาที จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้ง และ damage ที่เกิดจากวิธีนี้จะถูกนับว่าเป็น damage จากการโจมตีปกตินะครับ กลุ่มดาว 2 เอฟเฟกต์พรสวรรค์ติดตัว Dark Shattering Flame หรือว่าพรสวรรค์อันแรกที่พูดไปในคลิปนะครับจะได้รับการเสริมพลัง หลังจากตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้เคียงทำให้เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟฟ้าแก่ศัตรู การโจมตีปกติและท่าไม้ตายของ Clorinde จะทำ damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตี 30% ของ Clorinde เป็นเวลา 15 วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถ stack ได้มากสุด 3 stack โดยแต่ละ stack จะคำนวณระยะเวลาแยกกัน เมื่อมีเอฟเฟกต์ของกลุ่มดาวนี้ Clorinde จะเพิ่มได้สูงสุด 2,700 หน่วยเลยนะครับ เยอะมากๆ แต่ก็ต้องปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัว Dark Shattering Flame ก่อนนะครับจึงจะสามารถใช้งานกลุ่มดาวนี้ได้ กลุ่มดาว 3 เพิ่มเลเวลสกิลของสกิลธาตุขึ้น 3 เลเวล เพิ่มได้สูงสุดถึงเลเวล 15 กลุ่มดาว 4 เมื่อท่าไม้ตายทำ damage แก่ศัตรู damage จะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์บวกมาทาชีวันปัจจุบันของ Clorinde ทุกๆ 1%ของบวกมาทาชีวันจะทำให้ท่าไม้ตายทำ damage เพิ่มขึ้น 2%นะครับ สามารถทำให้ damage ของท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นด้วยวิธีนี้ได้มากสุด 200%เลย กลุ่มดาว 5 เพิ่มเลเวลสกิลของท่าไม้ตายขึ้น 3 เลเวล เพิ่มได้สูงสุดถึงเลเวล 15 และสุดท้ายกลุ่มดาว 6 ภายใน 12 วินาทีหลังจากปล่อยสกิลธาตุอัตราคริของ Clorinde จะเพิ่มขึ้น 10%ความแรงคริจะเพิ่มขึ้น 70%นอกจากนี้ในช่วงเวลาต่อเนื่องของสถานะลาดตระเวน เงาพรางเทียนจะปรากฏขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดได้ทำการไล่ล่าทำ damage ไฟฟ้าเป็น 200%ของพลังโจมตีของ Clorinde damage ที่เกิดจากวิธีนี้จะถูกนับว่าเป็น damage จากการโจมตีปกติ โดยเงาพรางเทียนจะปรากฏกายขึ้นภายใต้สถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ 1 คือเมื่อ Clorinde กำลังถูกโจมตี 2 เมื่อ Clorinde ใช้สกิลธาตุครั้งที่ 2 ในทุก 1 วินาทีจะสามารถเรียกเงาพรางเทียนออกมาด้วยวิธีดังกล่าวได้มากสุด 1 ครั้ง ในช่วงเวลาต่อเนื่องของสถานะลาดตระเวน 1 ครั้ง จะเรียกเงาพรางเทียนได้สูงสุด 6 ครั้ง มีเงาถึง 6 ตัวเลยนะครับโกงมาก นอกจากนี้ในช่วงเวลาต่อเนื่องของสถานะลาดตระเวน damage ที่ Clorinde ได้รับจะลดลง 80%และความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักจะเพิ่มขึ้น เอฟเฟกต์นี้จะหายไป 1 วินาที หลังจากสถานะลาดตระเวนสิ้นสุดลง หรือเรียกเงาพรางเทียนออกมาครบ 6 ครั้งแล้ว สรุปความน่าเปิดของตัว Clorinde นะครับทางเรามองว่ากลุ่มดาว 1 กลุ่มดาว 2 จะเป็นจุดที่เปิดมาแล้วจะช่วยให้ Clorinde ทำ damage ได้ดียิ่งขึ้น เพราะมีเงาลาดตระเวนมาช่วยทำ damage นะครับ แต่หากอยากจะจัดหนักจัดเต็มแนะนำให้กดถึง C6 เลย damage หนักแรงถึงใจแน่นอน ในส่วนนี้ผมมองว่าใครที่กำลังมองหาตัว damage ไฟฟ้าแรงๆที่เป็น gen ใหม่ๆ ยังไงก็ต้องแนะนำ Clorinde เลยนะครับ เพราะหลังมานี้ตัวละครจะมีบ่งมาชีวันแทบทั้งนั้นเลย แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเราไม่ได้ปลดดาวของ Clorinde เพิ่มเติมเช่นกลุ่มดาว 2 หรือ 6จำเป็นต้องใส่ตัวโล่ในทีมด้วยนะครับ ไม่งั้น Clorinde ตายก่อนทำ damage แน่ๆ กรณีเดียวกับมาเลชิโนเนเวเลตอะไรแบบนั้นนะครับที่แม้ว่าทำ damage ได้แรงมากๆก็จริง แต่ถ้าขาดโล่ไปอย่าว่าแต่ได้ตีเลยครับยืนบนสนามยังลำบากเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ยืนตำแหน่งดีหรือว่าเราเป็นเก่งเนี่ยผ่านไปแป๊บเดียวอาจจะทำตัวละครตายก็ได้นะครับ